ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ก็มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะได้ นะ มีโอกาส มาเยือน ก็ทำให้ ได้น้อม ได้ฟังพระธรรมนะจากท่าน การที่เราทั้งหลายเรียนรู้เรื่อง การพัฒนาให้เกิดบุญเกิดกุศล ก็ประกอบไปด้วย นะการที่เราเรียนรู้ ทานศีลสมาธิปัญญา ในที่สุดนั้นนะก็เข้าถึงมีปัญญาปัญญาก็หมายถึงการออกจากทุกข์ ซึ่งพวกเราถ้าเป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย เราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าผู้ที่ปรารถนาจะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็จะต้องมีการฝึกการอบรมตัวเองกัน และสิ่งที่เรา จะใฝ่ฟ้าพบปะพ่อแม่ครูบาอาจารย์สืบทอด กันนั้นก็ไม่ใช่ของง่ายๆ ถ้าไม่สั่งสมไปด้วยแรงตั้งมั่นแรงอธิษฐาน หรือการที่เรา ประพฤติปฏิบัติตนสร้างบุญภายนอกสร้างบุญภายใน จนกระทั่งมีกำลังจิตใจที่มั่นคง ในพระธรรมคำสอน พวกเราก็เท้าความกันมา ในการใช้ชีวิตประจำวัน ใช้ชีวิตแนวทางสัมมาทิฏฐิกัน เราก็ทราบกันพอสมควรในเรื่องกระแสโลก ได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้กันทั่วหน้า แต่การที่มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราไม่สามารถจับต้องได้ ก็คือบุญภายนอกบุญภายใน ซึ่งพวกเราทั้งหลายก็จำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องมาน้อมระลึกว่าชีวิตของเรา ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องบุญภายนอกบุญภายใน กันบ้างหรือไม่ ทีนี้ที่ต้องพูดเรื่องแบบนี้ ก็เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้และความตั้งมั่นของเรา ปรารถนาจะให้ตัวเรานั้นไม่หลงไปในกระแสโลก หรือในกระแสที่เวียนว่ายตายเกิดอย่างเดียว การที่เวียนว่ายตายเกิดนั้น ทุกคน ก็ไม่ได้ทราบ ด้วยความประจักษ์แจ้งของเรา แต่เราจะได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเจริญกุศลเป็นสัมมาทิฏฐินั้น ท่านเจริญล่วงหน้าก่อนเรา ก่อนที่เราจะได้มีโอกาสจับต้อง สิ่งที่เป็นบุญภายนอก บุญภายใน ให้เราสังเกตนะตัวเราเองกัน ว่าเรานั้นสร้างบุญภายนอก มีอาการเป็นอย่างไร การที่เราสละปัจจัยสี่ภายนอก เพื่อจะนำไปสู่ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั้น เราก่อนที่เราจะกระทำนั้น เราได้น้อม การกระทำของเราเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อพวกเราทั้งหลายด้วยเหตุอะไร เรามีแรงอธิษฐานไว้หรือไม่ เราน้อมพระคุณอันยิ่งใหญ่ ก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะกันเข้ามาที่ใจหรือไม่ ถ้าเราน้อม การที่เรา พัฒนาบุญกุศลภายนอก บุญกุศลภายใน ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องเปิด การเรียนรู้ในด้านการประพฤติปฏิบัติ ของกัลยาณมิตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อจะให้เรามีโอกาสได้น้อมกระทำให้เหมาะสมกับเรา เพื่อเป็นบุญภายใน บุญภายในเขาเรียกว่าจิตใจ ซึ่งมีความเป็นไปโดยธรรมชาติที่มีการพัฒนา เป็นเบื้องต้นเป็นท่ามกลาง แล้วก็ถึงที่สุดของการพัฒนาใจ การที่เราได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรียนรู้ประพฤติปฏิบัติ ในพระธรรมคำสอน เราได้ยินได้ฟังก็เรื่องความละอายต่อบาป เมื่อเราสร้างบาปโดยที่เราไม่รู้ เราก็มืดนะชีวิตเราจะมืดมน เพราะการที่เราสั่งสมกุศลหรือเป็นบุญนั้น ถ้าเราไม่รู้เราก็ยังมืดมน ใช่ไหมถ้าหากว่าเราทั้ง สร้างบาปสร้างบุญถ้าไม่รู้ สิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษ และแรงอธิษฐานไม่มี แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราสร้างบุญภายนอก ทำให้เกิดผลบุญภายในของเรา จริงๆแล้วถ้าเรา น้อมให้ดี ก่อนที่เรา จะได้สละ ปัจจัยภายนอก ก่อนที่เราจะสมาทานศีล ก่อนที่เรา จะกระทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลนั้น การที่เรา ใช้คำพูด การกระทำนั้น เพื่อเข้าถึงการเป็น พุทธบริษัทสี่ การที่เราเข้าถึงกระแสพระธรรมอันที่สุด ก็จะต้องประกอบไปด้วย การระลึกได้ การเจริญความตั้งมั่น แล้วก็ต้องมีแรงอธิษฐานเพื่อให้ใจของเรา ได้มีการเรียนรู้ด้วยเหตุของการกระทำภายนอก นะแต่เมื่อเรา ให้สังเกตใจของเราถ้าเราทำกุศล เราทำโดยที่เราไม่ได้มีแรงตั้งมั่น ทำไปด้วยไม่มีความ การเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยสิ่งที่ยึดมั่นในพระธรรมคำสอน ก็เกิดความไม่เชื่อ เรื่องกุศลที่สร้างที่ทำ ทั้งๆที่ตนนั้นได้กระทำแล้วก็ตาม ถ้าใจของเราไม่มีความเชื่อ เรื่องบุญกุศลที่เราได้น้อมกระทำนั้น เท่ากับเราได้ทำกุศลภายนอก แต่ไม่ได้เข้าถึงกุศลภายในของเรา ถ้าจะเรียกว่าได้บุญหรือไม่ ก็ถือว่าได้บุญ แต่บุญที่กระทำนั้นไม่ได้ประกอบไปด้วย ความยินดี และการน้อมระลึก สิ่งที่เป็นบุญนั้นเพื่อสละ เพื่อนำออกไป เพื่อจะนำไปสู่ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เหล่านี้ก็เป็นแนวทางของการฝึกการอบรม การสร้างบุญกุศลทั้งภายนอก แล้วก็ทั้งภายใน นะเพราะฉะนั้น เราสังเกตการที่เรา จะไปทำการกุศลทุกอย่างจะต้องมีการสมาทานศีล แล้วก็มีการบูชา พระรัตนตรัยซึ่งจะประกอบไปด้วยการระลึก ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกถึงคำสอน เรื่องความละอายต่อบาป แล้วก็สู่การ เจริญด้วย สมาธิปัญญานั้น ก็หมายถึงเราจะต้องน้อม เรื่องของความตั้งมั่น เรื่องของการเจริญสติ เรื่องของการเข้าถึงกายถึงใจ ในเจตนาของตน ถ้าเรามีโอกาสได้น้อมสิ่งเหล่านี้ เรียกว่าเราสร้างบุญภายนอก เพียงเล็กน้อย แต่เราจะสร้างบุญภายในของเรา ให้เกิดขึ้น ถึงความยิ่งใหญ่ภายในใจของเรา พวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ถ้าเราไม่มีการน้อมหรือความเชื่อหรือการพิสูจน์ความเป็นจริงของเรา เราจะขาดที่พึ่ง กันได้เหมือนกัน เกิดความลังเลสงสัย บาปบุญมีจริงหรือไม่ได้ นะเกิดความสงสัย ภพชาติมีจริงหรือไม่ได้ หรือเกิดความสงสัย ว่าชีวิตเราเกิดมาเพียงแค่ความใคร่ เหล่านี้เพราะเหตุเราไม่ได้สั่งสม <coughs> ไปด้วยบุญภายในของเรา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เราได้ยิน ได้ฟัง ได้เป็นผู้รับ ได้เป็นผู้ให้ เราจะต้องเปิดใจเสมอว่าการที่เรา เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่ได้หมายถึงเราจะต้องกระทำตามสิ่งใหม่ๆแต่เราเรียนรู้สิ่งที่ทำหน้าที่ของเรา จากการที่เราเรียนรู้นั้นขาดตกบกพร่องไปด้วยบุญอะไร อันนี้สำคัญทีเดียว ถ้าเรามีการน้อมสั่งสมไปด้วยเจตนารู้จักเจตนา รู้จักความตั้งมั่นที่เราได้น้อมความเพียรในการกระทำของเรา นะยิ่งขึ้น จากเหตุที่เราได้สร้าง กุศลภายนอกเบาๆ แต่เราจะเกิด กุศลภายในที่ยิ่งใหญ่ ในปัจจุบันและก็ในสิ่งที่เป็น อนาคตต่างๆ ได้ยินได้ฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านมีหลากหลายประสบการณ์ชีวิต เราควรเปิดใจให้ ท่านทั้งหลายนั้น แสดงประสบการณ์ชีวิต ของการที่ได้ตั้งมั่น ในความเชื่อ ที่เหตุเบื้องต้น ยังไม่ทราบว่าเกิดความลังเลสงสัยหรือไม่ สิ่งที่ทำให้เรา สร้างกุศลภายนอก จนเกิดความคุ้นชินจนกระทั่งใจของเราออกภายนอก ปรารถนาจะให้ ท่านทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์เรา แต่สิ่งที่เราจะสร้างบุญ ก็เรียกว่าภายใน เราจะสร้างความเพียรประพฤติปฏิบัติตน ตามพระธรรมคำสอนแล้วก็น้อม มาสอนตน จึงเรียกว่าเกิดบุญภายในอันแท้จริงนั้นได้ แต่เรายังปรารถนาจะให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น มาอนุเคราะห์เราทางเดียว ทำบุญก็ปรารถนาจะสะดวกสบาย มีความสมบูรณ์ในเรื่องปัจจัยสี่ภายนอก แรงอธิษฐานตั้งมั่นอย่างนี้ เป็นเรื่องวัฏฏะสงสารปรารถนาจะให้ ตนนั้น มีปัจจัยภายนอก มีรูปพรรณสันฐานงดงาม พร้อมทั้งมีความสมบูรณ์เรื่องปัจจัยสี่ เรียกว่าบุญภายนอกบุญไม่สามารถจะให้จิตใจของตนนั้น สั่งสมไปด้วยบุญภายใน ก็ประกอบไปด้วยเจตนา หรือความตั้งมั่น ที่เราเชื่อเรื่องบาปบุญเพราะเหตุ เราได้ฟังธรรม และพระธรรมคำสอนนั้น ให้เราฝึกฝนอบรมตนเพื่อจะพิสูจน์ความเป็นจริงของตน ว่าเรานั้นมีความมุ่งมั่น เป็นไปในทางสัมมาทิฏฐิ และมีการฝึกให้รู้จักอาการทุกข์ของเรา ทุกข์ในกระแสโลกทั่วไป นะ ทุกข์ในกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ต้องแยกแยะออกนะในเรื่อง สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะการสร้างบุญภายนอก เราอาจจะมีทุกข์ทางใจของเรา นะเนื่องจากความอยากดีก็เรียกว่าเป็นทุกข์ทางใจความ ไม่ประสงค์จะให้ วิบากกรรมต่างๆเข้ามาเบียดเบียนเรา ก็นั่นหมายถึงเราก็ยังอยู่ในโลกในกระแสโลก แต่ถ้าหากว่าเรามีเหตุมีผล มีสติ แล้วก็มีการพิจารณาภายในของเรา การที่เรากระทำนั้นเราน้อมระลึก น้อมกำลังใจของตน ที่จะสละเกื้อกูลออกไปด้วยมีจิตใจที่มีเมตตา การรับรองในเรื่องบุญภายใน เราต้องฝึกฝนอบรมตัวเราเอง เพื่อจะให้ เรานั้นมีหนทางของใจ นะก็คือหนทางแห่งความยิ่งใหญ่ ก็คือการหลุดออกไปจากวัฏฏะสงสารกัน ถ้าเราสร้างบุญภายนอกทางเดียว เราก็ยากที่จะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน คือออกจากทุกข์ได้ บางที ยุคสมัยปัจจุบัน โลกเจริญ เราก็เชื่อว่าสิ่งที่ในโลกนี้ ไม่หมดไป ก็คือผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบปฏิบัติตรง นั่นหมายถึงเรา ต้องน้อมความเป็นจริงอย่างนี้ นะท่านทั้งหลายที่มีความรู้ความเข้าใจ เรื่องการถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่น จากการสร้างบุญภายนอก สร้างบุญภายใน จนเกิดความประจักษ์แจ้ง เมื่อเหตุจากการประจักษ์แจ้ง นะของการที่ฝึกฝนอบรมตัวเอง เรียกว่าสร้างบุญภายใน นะทั้งสิ่งที่เป็นจริงของชีวิต สิ่งที่เราได้น้อมพิจารณาธรรมต่างๆของตน ความกล้าหาญนั่นหมายถึงเราถูกฝึกให้เกิดขึ้นภายในใจ และกล้าหาญไม่ใช่หมายถึงนักเลงอันธพาล กล้าหาญหมายถึงกล้าที่จะหยิบพระธรรมคำสอนตามประสบการณ์ชีวิตของตน ซึ่งเริ่มจากแรงอธิษฐาน ไปสู่การกระทำด้วยความตั้งมั่น และไปสู่สิ่งที่เจริญไปสู่การให้ด้วยความเป็นอิสระของตน ศีลที่เรายึดมั่น นั่นหมายถึงเรา ต้องยึดแนวทางของการละชั่วสร้างกรรมที่ดี เมื่อเรามีศีลจากการละชั่ว เรียกฝึกสติระลึกรู้จักสิ่งที่เป็นความชั่ว อะไรที่เบียดเบียนตนและคนอื่นนั่นหมายถึงเรา อยู่ในกรอบนะของการรักษาศีลในช่วงพื้นฐานกัน ถ้าเราจะเห็นว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นในกระแสชาวโลก หรือ การสร้างบุญภายนอก นั่นหมายถึง จะเป็นผลถึงใจของเรา กันได้หรือไม่ นะถ้าเราสร้างบุญภายนอกแล้ว เราจะให้ จิตใจของเราเจริญ ไปสู่การกระทำด้วยความพอดี พอด้วยความพอดีนั้น เราจะมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงทางใจของเราหรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรา ในการฝึกสติรู้ฝึกรับรู้สิ่งที่มีแรงเบียดเบียน มีแรงกระทบกระทั่งกัน จะเป็นฝ่ายกุศลก็ดี ฝ่ายอกุศลก็ดี นะเพราะฉะนั้นอยากจะมาพูดจากันนะว่า ทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะที่พวกเรา ได้มีการฝึกการสร้างบุญกันนะสืบเนื่องกันมา ตั้งแต่โบราณโบราณ ถึงยุคปัจจุบัน เราก็ได้เห็นเหมือนกัน เพราะการที่มีความตั้งมั่นด้วยแรงอธิษฐานบารมี การที่เราจะสร้างบุญเล็กบุญน้อย นะด้วยปัจจัยก็ดี ด้วยกำลังใจก็ดีนั้น เราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีแรงอธิษฐานภายในของเรา การที่เราได้ยินได้ฟังนี่นะการสวดมนต์ก็ดี การเจริญพิจารณากายก็ดี หรือการ รู้สภาพธรรมในใจก็ดี ก็มีความสำคัญที่เราจะต้องน้อม เสมอว่าสติสัมปชัญญะของเรา เกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าสติสัมปชัญญะเรายังไม่เกิด เราอยู่ในช่วงของการควบคุมอยู่นั้น นั่นหมายถึงเรากำลังใช้ความนึกคิดประคับประคอง การสร้างบุญสร้างกุศลภายนอก สร้างกุศลภายใน แต่ถ้าหากว่าเรามีโอกาสฝึกซ้อมอบรมตัวเอง จนมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถที่จะเข้าถึง ในกระแสแห่งความ เป็นจริงในใจได้ นั่นหมายถึงเราเรียนรู้การสร้างบุญภายใน จนเกิดความรู้จักเหตุของภายในเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นบุญภายในเป็นเรื่องสำคัญและเป้าหมายที่สุดนะ เพื่อจะเข้าถึงการดับทุกข์ให้หมดจดไปนั่นเอง วันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทาน ศีล สมาธิ ปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์ สุภศรี สวัสดีครับ